สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อเพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ โดนเจ้าปู่เจ้าย่านะคะ บีบหนักมากนะคะทำอะไรก็เจ๊งหมดเลยนะคะ เหมือนกับท่านอยากจะต้องการให้เราไปบวชนะคะ ตรงนี้เรามีวิธีต่อรองได้อย่างไรบ้างนะคะ เราจะต้องทำอย่างไรนะคะ เพราะว่าเราก็ยังมีหน้าที่รับผิดชอบมากมายนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันท่านบีบมันก็ส่วนหนึ่งนะคะ แต่จริงๆแล้ว สิ่งที่เรากำลังได้รับอยู่ที่เป็นวิบากกรรมความลำบากเนี่ยมันเป็นเรื่องของ วิบากของเราจริงๆนะคะ ลองคิดดูว่าปู่ย่าเป็นผู้ที่มีคุณธรรมนะคะ แล้วท่านจะนำความวิบัติมาให้เราหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วท่านก็ไม่ทำอยู่แล้วนะคะ ต่อให้ท่านจะอยากให้เราเข้าหาธรรมะมากน้อยขนาดไหน ท่านก็คือแค่เหมือนกับว่าโอเคมีวิบากมา ท่านรู้ว่ามีวิบากมา ท่านช่วยได้ไหม บางทีท่านอาจจะยังช่วยไม่ได้ด้วยก็ได้นะคะ ท่านอาจจะช่วยไม่ได้ หรือว่าบางทีแล้ว ท่านก็ช่วยได้ แต่ท่านเหมือนกับรออีกนิดนึงนะคะ รอให้เราเผชิญทุกข์อีกนิดนึง ให้ทุกข์ เหมือนกับบีบเราให้จนแต้ม ให้ทุกข์จากวิบากของเราเองนะคะ ไม่ใช่ท่าน เสกบันดาลทุกข์มาให้เรานะคะ เหมือนกับบีบเราให้จนตอกเลย มันมาจนตอกเลย ไม่มีทางสู้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ เหลือบวชอย่างเดียว เหลือกินข้าววัดอย่างเดียว ซึ่งพี่มิ้นเคยประสบพบ สถานการณ์นี้มาด้วยตัวเองแล้วนะคะ มันคูณศูนย์จริงๆ มีเงินเท่าไหร่ก็หมดนะคะ ทำธุรกิจอะไรก็ร่วงนะคะ ร่วงจริงๆ เจ๊งจริงๆนะคะ คือแบบว่าศูนย์ไปหมดเลยนะคะ ตรงเนี้ยมันเป็นวิบากแห่งการ คือเคยเหมือนกับทำให้ สมบัติคนอื่นเขาชิบหายอ่ะ พูดแบบว่าเอาแบบนึกภาพออกอะนะคะ ในชาติใดชาติหนึ่ง นะคะ เคยโกงกินบ้างแหละ หรือเคยอะไรสักอย่างหนึ่งบ้างแหละนะคะ เราอาจจะไม่รู้อดีตชาติครบถ้วนนะว่ามันเคยอะไรกันแน่นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย เราเรียนปฏิบัติธรรมมาเนี่ยมันก็มีความรู้ส่วนหนึ่งแหละนะคะ ว่าจริงๆแล้วมันเป็นวิบากกรรมของเราเอง ไม่ใช่ปู่ย่าบันดาลดลหรอกนะคะ แต่ว่าท่านเนี่ยมีส่วนคือไอ้ที่ท่านมาบีบเนี่ยที่เราเข้าใจว่าท่านมาบีบเนี่ยนะคะ คือท่านบอกปฏิบัติเร็วปฏิบัติปฏิบัตินะคะ พี่มินก็ต่อรองนะคะ ว่าจากบวชเนี่ยนะคะ แต่เสด็จพ่อเพชรไม่ได้เคยอยากให้พี่มินบวชโกนหัวนะคะ ท่านบอกว่ามันมีค่าเท่ากันแล้วนะคะ คือไว้ผมยาวอยู่หรืออะไร หรือ เหมือนกับว่ายังเป็นฆราวาสอยู่ก็ปฏิบัติได้ แต่ว่าทีนี้มันปฏิบัติได้ไม่ต่อเนื่อง คืออยากให้ไปปฏิบัติที่วัดนั่นแหละ ให้ไปปฏิบัติต่อเนื่อง นะคะ ตอนที่มันไม่มีจริงๆแล้วนะคะ ไม่มีจริงๆ ไม่มีอะไรให้บริหารแล้วนะคะ เพราะเงินหมดแล้วธุรกิจหมดสิ้นแล้วนะคะ ก็ต้องฝากลูกไว้กับพี่สาว แล้วก็พาตนเองไปบวชนะคะ บวชยาวๆเลยอยู่เป็นเดือนๆเลยที่วัดนะคะ แล้วก็บวชแล้วบวชอีก กลับเข้ามานิดๆหน่อยๆ พักนิดนึง แล้วก็ไปบวชอีกอะไรอย่างเงี้ย อยู่วัดยาวๆเลยนะคะ แบบเนี้ยนะคะ ทำจนเหมือนกับณตอนนั้นเนี่ยเราคิดเราว่าเราคงต้องอาศัยวัดอยู่นะคะ คือมันไม่มีความหวังเหลืออีกแล้วว่าเราจะต้องทำอะไรหรือว่ามีใครสัญญากับเราท่านก็ไม่ได้สัญญากับเราด้วยนะว่าเดี๋ยวจะดีขึ้นนะไปบวชสัก3เดือนเดี๋ยวจะดีขึ้นไม่มีการสัญญาใดๆทั้งสิ้นนะคะ เหมือนกับเราจำนนจริงๆเรายอมรับกรรมจริงๆและเรายอมรับ เหมือนกับว่าเรายอมที่จะรับสภาพเนี้ยในสภาพแห่งความไม่มีกินนะคะแล้วก็อยู่ข้าววัดอยู่อาศัยอย่างสมณเพศนะคะนั่นแหละมัน เมื่อยอมรับจำนวนจริงๆนะคะนั่นแหละมันจึงจะเกิดบุญกุศลขึ้นมานะคะแล้วก็ตอนนั้นมันไม่มีคำบอกเล่านะคะมันเป็นอะไรที่มันดูอัศจรรย์จริงๆในการที่เจอ ในขณะช่วงที่เราออกมาอย่างเงี้ยนะคะเราก็เจอคนที่เราเคยรู้จักนะคะเขาหยิบยื่นนะคะ นะคะเครื่องประดับปู่ย่าให้เรานะคะแล้วก็มีนะคะแล้วก็เริ่มมีมณีเสด็จพ่อมาอย่างเงี้ยตรงนั้นมันเป็นเรื่องอจินไตยนะนั่นแหละแต่ว่าเราก็เลยมีทางที่จะทำ สัมมาอาชีพนี้ขึ้นมาในการให้บูชาอัญมณีของเสด็จพ่อแล้วก็ทำตอนนั้นมันมี Facebook นะยังไม่ได้มีช่องทางออนไลน์อะไรมากมายอย่างเงี้ยนะคะเรา ก็ให้บูชาเปิดแบบแอดเพื่อนอะไรทำไม่ค่อยเป็นแล้วก็โพสต์แล้วก็มีคนมาสนใจมีคนมาสนใจแล้วก็มีคนมาบูชาแบบนี้ตอนนั้นยังไม่ได้โพสต์ธรรมะยังไม่ได้อะไรเลยนะคะแต่ว่าโอเคช่องทางมันมาหาเราละนะคะตรงเนี้ยพี่มิ้นก็อยากจะบอกว่า คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดอะไรมันจะเป็นเส้นทางของเราอ่ะมันก็จะมาหาเรานะคะแต่ถ้าเกิดเราแพลนไว้ก่อนว่าจะบวชโอเคเอาไปเลยปู่ย่าเอาไปเลย3เดือนเดี๋ยวจะบวชให้ เอาเงินมาอย่างเงี้ยนะคะพี่มิ้นคิดว่ามันเป็นการต่อรองที่ ไม่มีใครมาตอบเรา มันไม่มีใครมาสัญญากับเราอะว่านะคะว่าท่านจะทำให้จริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะยกเว้นเราสื่อมั่วซั่วเอาเองเงี้ยมันก็ค่อนข้างเสี่ยงนะคะ ดังนั้นเนี่ยแต่ว่าคือการตั้งใจที่จะไปชำระกิเลสแล้วก็เหมือนกับล้างระบบกรรมของตัวเองใหม่อันนี้เป็นความตั้งใจที่ดีเราทำไว้แค่นี้ก่อนเราก็คือเอาโอเคเราจะตั้งใจ3เดือนแล้ว3เดือนค่อยว่ากันใหม่แบบอ่อนน้อมถ่อมตนที่สุดอย่ามีข้อต่อรองใดๆทั้งสิ้นนะคะเมื่อไม่มีข้อต่อรองเมื่อจำนนจริงๆนะคะนั่นแหละมันจะเกิดบุญและความอัศจรรย์มันจึงจะเกิดขึ้นหลังจากจำนนแล้วจริงๆว่าเราอยู่วัดได้เราบวชได้นะคะเราไม่มีทรัพย์สมบัติสักชิ้นหนึ่งเลยได้นะคะเราตัดความอะไรต่างๆได้นะคะมันยากนะแต่สำหรับคนไม่มีทางเลือกมันก็คือไม่มีทางเลือกมันก็คือจำเป็นต้องทำอย่างนั้นจริงๆดังนั้นสำหรับคนที่ถึงจุดเดียวกับพี่มิ้นนะคะก็ไม่มีอะไรจะแนะนำนอกจากเส้นทางเดียวกันนะคะเพราะว่ามันไม่รู้จะต่อรองยังไงนะคะพี่มิ้นก็เคยบอกแล้วว่ายังไม่พร้อมที่จะบวช ขอปฏิบัติ วันละ3ชั่วโมงได้ไหมนะคะทำมาเป็นปีๆทำมา2ปีมันก็ไม่ได้ดีขึ้นก็แปลว่า3ชั่วโมงมันไม่พอมันต้องตลอดทั้งวันตลอดทั้งวันปฏิบัติตลอดทั้งวันปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติเพื่อลดจริงๆนะคะไม่ใช่เพื่อจะเอาไม่ใช่เพื่อจะเอาบุญไม่ใช่เพื่อจะเอาอะไรไปแลกกับอะไรด้วยนะคะต้องแบบเพื่อลดละอัตราลดกิเลสจริงๆนะคะมันถึงจะดีพร้อมนะคะและเมื่อดีพร้อมแล้วเราอาจจะ เราอาจจะบวชยาวก็ได้นะคะใครจะไปรู้ตอนนั้นเรามันจะมีคำตอบมาให้กับเราเองแต่ว่าคำตอบเวลามาเองก็แปลว่าต้องไม่รอนะคะถ้ารอคำตอบไม่มาคำตอบของแท้ไม่มีทางมาเวลาที่เรารอนะคะก็จึงขอฝากเป็นธรรมทานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะใครชอบคลิปธรรมะแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะขอฝากไว้เป็นวิทยาทานแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอฝากทุกๆแพลตฟอร์มกดไลค์กดติดตามให้พี่มินด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ